ครับ ชะตาชีวิตของดิฉันปัจจุบันนี้ชอบตกงานเรื่อยๆเจ้าค่ะ
ดีมาก
อ้าวดีอีกแล้ว
อ้าวก็ไม่เหนื่อย
มีสามีแล้วก็ชอบไปติดผู้หญิงนอกบ้าน
นี่
ทำให้เกิดความเดือดร้อนเป็นอย่างยิ่งอยากจะเรียนทราบว่าจะทำบุญกุศลอะไรเจ้าคะจึงจะไม่ตกงานหลายๆปีเจ้าค่ะ
ก็ปวดฉี่แล้วดิ
แปลกในกรรมประเภทนี้ก็มีด้วย
ก็แปลกเหมือนกันนะต้องตกงานบ่อยๆนะ
ครับชอบ ครับ
ก็คิดไม่ออกเหมือนกันนะ เอานี้ดิบำเพ็ญเมตตาบารมี
แบบไหนเมตตาแบบไหนคุณพ่อครับ
ใช้สุขวิหารสี่เป็นปกตินะ
อ๋อ
คือเมตตาความรักกรุณาความสงสารตั้งไว้ใช่ไหม
ครับครับ
และไม่ฉายเสียใครวางเฉยต่ออารมณ์ที่มาต่อต้าน
ครับ
จิตจะเป็นสุขอารมณ์สบายกุศลจะเกิด
โอ้
แล้วก็เอางี้ละกันฝึ
ครับครับครับ
กขี้เกียจโกรธ
บอกขี้เกียจโกรธนะ
แล้วถ้าโกรธก็น่ายิ้มได้อย่างนี้ไม่ตกงานแน่
โอ้
นี่คนจะโกรธเป็นนะคุณ
ครับครับ